เห็นร่างการดา น้ำตาฉลน แววตาพรายพร่ามืดมน น้ำตามันล้น เอ่อไหล เธอจากไปแล้วทิ้งเราให้เฝ้าอะไร จากพวกพ้องพี่น้องร้องไห้เธอจากไป ไปแล้วเธอ ฟังเพลงมอนร้องไห้ โอ้ ใจเหมือนมันจะขาดร่วงหล่น ธรณีกันแสงแสลงในหัวใจตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่ รู้ตัว พระสวดกุศลา น้ำตาฉันเออภาพเราสองคนนั้นเออผุดขึ้นให้เพ้อทูลหู เราสาบานรัก ต่อกันด้วยใจพันผู วิญญาณน้องอย่าได้หวั่นกลัวจะรักทูลหัวตลอดชาตินี้
โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับ
หนูชื่อน้องซัน วงศธร มาร้องเป็นก้อนสะกิด ทันที่รอคอยเดอะไว้คิด ช่วยเชียร์สักนิด หนอนั้น รายการให้สิทธิ์ไม่ขีดเส้น วันนี้ได้เห็น น้องซัน
ว้า
เตรงเตรงเตรงตองตองตองเต็งตองเต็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 ง
ว
เต็งเต็ง
เก่งมาก
ขอบคุณครับ
เต็งเต็งเต็งแช่
ครับ
โอ้ยมีของด้วย
โอ้โห
มีของเต็มเวทีเลย
น้องสันน้องสันอืม
น้องซันนะครับ
น้องซันอายุเท่าไหร่นะครับ
อืม
สิบเอ็ดขวบครับ
ทำไมร้องลิเกได้ขนาดนี้อะคะ
ก็หัดมาตั้งแต่ประมาณสี่ขวบครับ
โอ
หัดจากใครครับ
้
จากคุณพ่อครับ
อ๋อ
คุณพ่อเป็นลิเกเหรอครับ
เป็นครับ
โอ
ชื่ออะไรครับ
้
คณะวัลลภบุญยฤทธิ์ครับ
อืมจังหวัดอะไรครับ
อ๋อ
จังหวัดชัยนาทครับ
โอ้แถวนั้นเขาเนาะ
อืม แหล่งแหล่ง
น่านะ
แหล่งแหล่งแหล่งเลย
ผมเป็นลิเกคนจน
อืมอยู่
โอ้
อ๋อเหรอครับ
บ้านอยู่หนองมน
นี่จะเป็นลิเกหน้าหล่อนะแม่ยกติด
เออ
หน้าหน้า
เฮ้ย
ตึมเลย
หน้าตา
อีกหน่อย
นะคะเนี่ย
น่ารักมากเลย
แน่นอน แน่นอน
<laughs> หน้าหวานมากเลยเนี่ยมีของอ่ะ
<laughs> มีสิทธิ์มีสิทธิ์รวยกว่าพี่ปังกับพี่เมธเยอะเลยนะคะเนี่ย
ดูโง่เฮงแล้วน่าจะรวยกว่า
เฮ้ย
อืม
เยอะ
โอ
โอเฮงน่าจะเต็ม้เนี่ยหน้าเต็มอืม
ครับ คือไม่ต้องห่วงเลยซันอยู่กับพี่เมฆพี่ปังหล่อแน่นอนใครมาอยู่ก็หล่อเออ
อืม
คือถ้าเทียบกับพี่พี่เมฆพี่ปังใครมาอยู่ก็หล่อแน่นอนชัวร์ครับผม
ใช่ เออ
<laughs> อ่ะแล้วตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมอยู่กับใคร
เออ
รู้แล้วครับ
มาหาพ่อมา
มา
มาหามา
ลูก
เออ
โอ้โห
ขอเชิญเข้าทีม
<laughs> เมธปัง
เมธปัง
ไปนี้สวัสดีสวัสดีคุณป้าก่อนลูกอ่าคุณ
สวัสดีค
นี่คุณ
ป้า
่ะ
ป้า
อันนี้คุณน้า
เออนะ
อยากกอดคุณน้าสักนิดนึงไหม
เออ
น้าอยาก
อันนั้นน่ะนี่ไง
เต็มไม้เต็มมือดีแล้วกัน